ทำพอร์ตให้ว่างนะครับ square ไว้ก่อน ก็ไม่จำเป็น หรือถ้ามันยังไม่หลุด 1,610 ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ไปเที่ยว แต่ถ้ามันหลุด
ครับ
1,610 เราก็จะเป็นต้อง short ตัวหุ้นยิ่งเล่นวันเดียวจบแล้วก็ลง
อ่า
แล้วหลายๆตัวก็เป็นแบบนี้
ช่วงหุ้นเด้งวันเดียวช่วงนี้
มันทำให้ไม่มี sentiment ที่จะอยากเล่นเลยนะครับ
อืม
ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่น day trade จบในวันถ้าอย่างนั้นก็ไม่คุ้มเสี่ยงอ่ะ
ครับ
ไปพักร้อนดีกว่า คือภาพรวมมัน sideway แบบอยู่ภาวะค่อนข้างจะซึมเศร้าอะนะครับเหตุผลหลักเลยก็มาจากตัวมอนะครับ
ครับ
ที่ก่อเรื่องนะครับ เพราะว่าทำให้บรรดาโบรกเกอร์ทุกโบรกเกอร์เนี่ยไม่ปล่อย margin สำหรับหุ้นตัวเล็กเลย
ครับ
นะครับ มันเลยทำให้เกิด sentiment เสียไปอ่ะความ sentiment ตลาดมันก็คือว่าไม่สามารถที่จะเก็งกำไรในหายไปเลย
อืม
เพราะว่าไม่ปล่อย margin สำหรับหุ้นตัวเล็กตัวน้อย 60-70 บริษัทนะ ภาพรวมก็เลย volume วันนี้เหลือแค่ 30,000 ล้านเองพูดกันความจริงนะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่ไป อายัด ไปบล็อกตัวมอใช่ไหมฮะตัวฝ่ายซื้อฝ่ายขายนะครับ
ฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในแง่บัญชีเขาเนี่ยเขาจะเกิดตัวลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะครับ การเกิดลูกหนี้เนี่ยหลายๆร้อยล้านเนี่ย มันทำให้ไอ้ตัว NCR เนี่ยกองทุนสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย มันมีปัญหาทำให้ไม่สามารถจะปล่อย margin ได้แล้วอ่ะทำให้บรรยากาศ
ทำให้ตลาดเงียบด้วย
ไม่ได้เงียบธรรมดาซบเซาซึมเศร้าเลยอ่ะ
ครับแล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงครับคุณสมพงษ์อย่างเงี้ย
ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป
ไม่ฝรั่งจะกลับมาฝรั่งหยุดเต็มที่ก็ผมว่าวันอังคารก็กลับมาแล้ว Thanksgiving อ่ะ
กลัวมันจะกลับไปเชงกระเบลอะดิ
โอ้หมายถึงว่าคุณสมพงษ์มองยาวเลยเหรอ
กลัวมันจะกลับไปพักร้อนปีนี้พอแล้วแค่นี้ปกติโดยทั่วไปเนี่ยพอเข้าเดือนธันวาคมเนี่ยไม่จำเป็นจริงๆฝรั่งไม่เทรดนะฝรั่งก็จะปิดบัญชีแล้วก็ไปรับโบนัสแล้วก็ไปนู่นอ่ะไปชิงกระเบลแล้วอ่ะ
ครับ ตัวเซ็ตกรอบคุณสมพงษ์ก็คิดว่าไม่ไปไหนกรอบจะเป็นยังไงครับตัวเซ็ตก่อนครับ
ก็อยู่แค่นี้ละ1,610 1,630 1,640 สองแนวต้าน
ครับ
ประเด็นอย่าหลุด 1,610 ถ้ามันยืนนานแล้วมัน คือฝรั่งโอเคช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่ง มันซื้อค้ำดัชนีไว้ นะครับ
อืม
เราใช้คำนี้เขาซื้อค้ำดัชนีไว้แต่ถ้าเขาหยุดซื้อหรือเขาเริ่มขายเมื่อไหร่เนี่ย เราอาจจะได้เห็น 1,580 เลยนะครับใน
สมมติเรื่องเซ็ตไม่ไปไหนตัวหุ้นอาทิตย์หน้าจะมีไหมในสถานการณ์อย่างนี้
ตัวหุ้นยิ่งไม่คุ้มเสี่ยงอ่ะมันลักษณะการเล่นในช่วงคนก็เริ่มเบื่อละเล่นหัวบวกแรงเลยวันนี้ พรุ่งนี้ลง
อืม
นะครับอายุตัวอย่างสผเขียวขนาดนี้มันต้องมีแรงโมเมนตัมไปต่อใช่ไหมเล่นวันเดียวจบแล้วก็ลง
อืม อ่า
แล้วหลายๆตัวก็เป็นแบบนี้
ช่วงหุ้นเด้งวันเดียวช่วงนี้
มันทำให้ไม่มี sentiment ที่จะอยากเล่นเลยนะครับ
อืม
ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่น day trade จบในวันถ้าอย่างนั้นก็ไม่คุ้มเสี่ยงอ่ะไปพักร้อนดีกว่ามอง
ครับ
upside ไม่เท่าไหร่ downside อาจจะเยอะด้วยครับ
ถ้าอย่างนี้นักทุนมีพอร์ตไม่มีพอร์ตยังไงไม่มีพอร์ตเนี่ยโอเคถ้าคุณสมพงษ์มองว่ามันจะลงต่อแต่ถ้าคนที่มีพอร์ตขายไหมแถวนี้
ก็ ทำพอร์ตให้ว่างนะครับ square ไว้ก่อนก็ไม่จำเป็นหรือถ้ามันยังไม่หลุด 1,610 ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ไปเที่ยว แต่ถ้ามันหลุด
ครับ
1,610 เราก็จะเป็นต้อง short